เอาใจสายเกาหลีนะครับเราจะมาทำเครื่องเคียงอาหารว่างสไตล์เกาหลีง่ายๆกันนะครับเมนูนี้แพนเค้กกิมจิหรือกิมจิทอดนะครับรสหวานหวานเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วก็เนื้อสัมผัสกรอบๆเนี่ยครับรับประทานเป็นอาหารว่างหรือจะใช้แทนกิมจิเวลาที่เราจัดอาหารกล่องก็ได้เช่นเดียวกันไปทำกันครับ เราใช้ต้นหอมทั้งหมดสามต้นนะครับก็ซอยนะครับใส่ลงในชามผสมกิมจินะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงใส่ตามลงไปครับในกิมจินะครับเขาก็จะมีน้ำกิมจิอยู่ด้วยนะครับใส่ตามลงไปเลยครับในตัวกิมจินะครับเขาก็จะมีรสเปรี้ยวรสเค็มอยู่แล้วนะครับเราเพิ่มเติมด้วยรสชาติหวานใส่น้ำตาลนะครับและก็แป้งสาลีครับเราค่อยๆใส่น้ำไปนะครับเพราะว่าในกิมจิเมื่อกี้ตอนที่เราหั่นเนี่ยครับมันก็จะมีน้ำอยู่ด้วยบางส่วนนะครับ ได้แล้วครับเนื้อสัมผัสออกมาประมาณเท่าแพนเค้กเนี่ยก็หยุดเลยทันทีครับเดี๋ยวเราจะไปทอดกิมจิกันครับและในการทำกิมจิทอดนะครับหรือแพนเค้กกิมจิสูตรนี้ครับน้ำมันที่พลเลือกใช้นะครับคือน้ำมันรำข้าวคิงขวดนี้ครับเพราะเราจะต้องทอดโดยใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าผิวของเขาเนี่ยมีลักษณะที่แห้งกรอบอร่อยนะครับในขณะที่เนื้อสัมผัสข้างในเนี่ยยังนุ่มอยู่ครับซึ่งน้ำมันรำข้าวคิงตอบโจทย์สำหรับเมนูนี้และทุกเมนูในครัวของเราเลยครับเพราะว่าเขามีจุดเกิดควันที่สูงหรือพูดง่ายๆทนความร้อนสูงนั่นเองครับแถมเรายังได้ประโยชน์จากสารไฟโตสเตอรอลนะครับช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราทำให้เราทานของทอดได้อย่างมั่นใจครับเอาละครับเราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับพลจะใส่น้ำมันนะครับสองครั้งด้วยกันครั้งละสองช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพลิกกลับด้านใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าทั้งสองด้านเนี่ยต้องกรอบเดี๋ยวเราคอยให้น้ำมันอุ่นนิดนึงนะครับแล้วค่อยใส่ส่วนผสมลงไปครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับลดไฟลงต่ำครับเพราะเราต้องการจะทอดเขาใช้เวลานิดหนึ่งนะครับใส่ส่วนประกอบลงไปเลยครับแล้วก็เกลี่ยออกไปนะครับให้เป็นแผ่นกลมบางนะครับในการทำกิมจิทอดนะครับสูตรนี้เนี่ยพลทำเป็นสไตล์มังสวิรัตินะครับโดยการที่เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรลงไปถามว่าเพื่อนๆที่อยากจะใส่เนื้อลงไปนะครับใส่อะไรได้บ้างครับได้เยอะแยะเลยครับจะใส่แฮมจะใส่กุ้งใส่ปลาหมึกได้หมดเลยครับเอาละครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับเขย่ากระทะไปมานะครับเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำมันเนี่ยเขาเคลือบทั่วๆชิ้นด้านล่างดีนะครับถ้าเราไม่มั่นใจในการพลิกนะครับเนี่ยเราลองดูนิดนึงนะครับว่าผิวเขาสวยอย่างอุ้ยสวยมากทีเดียววิธีของพลนะครับง่ายๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องกระดกนะครับ หลังจากที่เราพลิกนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปอีกสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ริมๆแบบนี้นะครับ ยกชิ้นแพนเค้กนิดหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันลงไปข้างล่างนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับพลใช้เวลาในการทอดนะครับ อยู่ด้านละประมาณสี่นาทีด้วยกันครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยดีแล้วครับ พลปิดไฟนะครับ แล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นนะครับ ขนาดที่เราต้องการรับประทาน ใส่จานพร้อมรับประทานแล้วครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกิมจินะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูสำหรับคนที่อยากจะใส่เนื้อสัตว์นะครับ ลองใส่ปลาหมึกหรือกุ้งลงไปรับรองเข้ากันได้แน่นอนครับ